ดูด่วนวอลเลย์บอลหญิงไทยถูกมองข้ามไม่ใช่เต็งแชมป์เอเชียนเกมแต่สาวไทยฟอร์มโหดต่อเนื่องตบมองโกเลียขาดสามเซตรวดผ่านเข้ารอบพร้อมมีข่าวดีเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้พูดถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยที่กำลังแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกมอยู่ณตอนนี้นะครับในนัดแรกของเราเนี่ยเอาชนะไต้หวันมาสามต่อหนึ่งเซตนะครับมีเสียวๆในช่วงเซตที่สองแต่อย่างที่บอกว่าด้วยคุณภาพของวอลเลย์บอลสาวไทย ทำได้ดีมากๆนะครับคุณภาพเหนือแล้วก็เอาตัวรอดชนะไปได้และอย่างที่บอกว่าโปรแกรมค่อนข้างถี่ในช่วงที่ผ่านมาก็มีอาการล้าแต่คุณภาพของเรายังสูงก็เลยชนะได้ในเกมแรกแล้วก็ในเกมที่สองครับเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆทัพสาวไทยของเราเนี่ยลงเจอกับทีมชาติมองโกเลียซึ่งเกมนี้มีการ rotation แล้วก็พักตัวหลักๆนะครับให้โอกาสชุดสองลงเล่นซะเยอะนะ วันนี้พวกอัชราพรชัชชุออนเนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่ก็จะเป็นหลายๆคนที่ลงมานะสิริมาใช่ไหมมีทัดดาวอ่ะทัดดาวก็ช่วยอยู่นะครับมีพิมพิชยากกลำพรพันธ์เออแล้วก็มีดาวรุ่งลงมามีวิภาวีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ไม่เป็นปัญหานะถึงแม้จะ rotation แต่สาวไทยของเราก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้แจ่มอย่างมากนะครับเอาชนะไปสามเซตรวด ก็ถือว่าค่อนข้างขาดลอยอย่างมากเลยครับคุณผู้ชม สามเซตเนี่ยเซตแรกเนี่ยยี่สิบห้า สิบสี่เซตแรกเนี่ยชนะแบบขาดลอยชนะแบบยี่สิบนาทีเราชนะปิดเซตได้แล้วอ่ะเซตสองชนะยี่สิบห้าต่อยี่สิบแล้วก็เซตสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสองนะครับก็เรียกได้ว่าวิภาวีวันนี้ตบมันเลยก็ทำให้วอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยชนะรวดสองนัดติดต่อกันผ่านเข้ารอบต่อไปแบบเท่ๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกว่า คุณภาพของเรานี่คือเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่วันนี้ก็ได้เห็น ผู้เล่นชุดสองที่ลงมาเล่นแล้วถือว่าเฮ้ยโอเคอยู่นะหลายๆคนก็ถือว่าได้รับโอกาสแล้วก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างได้เป็นการพักตัวหลักไปในตัวด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยโปรแกรมการแข่งขันตั้งแต่ต้นปีจนถึงช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างถี่อย่างมากก็มีอาการล้าวันนี้ได้พักก็ถือว่าโอเคนะครับโดยเฉพาะอัชราพรอะไรก็ลงมายืดเส้นยืดสายนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามในรอบต่อไปแล้วกันวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราก็ยังคงฝากความหวังไว้ได้เสมอนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าวดีนะครับทัดดาวนึกแจ้งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนเก่งของวอลเลย์บอลสาวไทยชุดนี้บอลเร็วทีมชาติไทยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาได้ไปค้าแข้งกับทีมใหม่ในลีกญี่ปุ่นแล้วนะ ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับ เจ ที Marvelous ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบสาม แต่ไม่ได้ต่อสัญญา ก็เลยทำให้ต้องได้หาทีมใหม่ และปรากฏว่ามีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าทัดดาวนึกแจ้งจะค้าแข้งกับทีมฮิตาชิ รีวาเล ซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในวีลีกญี่ปุ่นนะครับ ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ เจ็ด ด้วยกัน ก็ถือว่า โอ้โห วอลเลย์บอลสาวไทยนี่เนื้อหอมอย่างมากนะ ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเพียบเลยอ่ะ มีเล่นลีกเกาหลีแล้วก็เล่นลีกยุโรปด้วย สุดยอดจริงๆนะครับ นอกจากนี้มันมีข่าวที่น่าสนใจที่ต้องมาพูดถึงกันหน่อย เรื่องนี้เป็นสนุกสปอร์ตนะครับ ออกมาเปิดเผย คืออย่างที่บอกว่าวอลเลย์บอลสาวไทยในเอเชียนเกมหนเนี้ยเราก็คาดหวังที่จะคว้าเหรียญให้ได้ ครั้งก่อนเราได้เหรียญเงินใช่ไหมน่าเสียดาย แต่ครั้งนี้ก็ พอเราไปคัดโอลิมปิกมาแล้วเราแบบโอ้โห ฟอร์มดีอ่ะ จบที่สี่เหนือเยอรมัน เราก็คาดหวัง เฮ้ย มองถึงเหรียญทองอะไรไหม มองถึงแชมป์ไหม แต่ก็ต้องยอมแล้วว่าไม่ใช่งานง่าย ถึงแม้ว่าเราจะมาเนี่ยนะแชมป์เอเชีย แต่ยังมีจีนญี่ปุ่นที่เป็นแบบก้างขวางคอชิ้นใหญ่เลยครับคุณผู้ชม เออ แต่แฟนวอลเลย์บอลอย่างเราเนี่ยเราก็คาดหวังนะ เพราะมาดีเหมือนกัน ล่าสุดนะครับ มีประเด็นเป็น ทางฝั่งของนี่เลยครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้ที่เป็นระดับท็อปมาเลยนะครับ ก็คือกัปตันคิมวัย สามสิบแปด ปีครับ ลูกยางสาวจอมเก๋าของเกาหลีใต้ เขาได้จัดรายการบนช่อง YouTube ของเขาแหละนะ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีคิมซูจียางฮโยจินนะ เป็นสองเพื่อนสนิท ก็ทำนายเกี่ยวกับเรื่องราวของว่าใครจะเป็นแชมป์ใน วอลเลย์บอลหญิงที่ประเทศจีนในครั้งนี้นะครับ โดยกัปตันคิมเนี่ยเขาบอกว่า คือเขามองว่าเขาเนี่ย เคยไปแข่งที่กวางโจวเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะจีนเป็นอันดับหนึ่งและเกาหลีใต้เป็นอันดับสอง แล้วเขามองว่าในครั้งนี้เนี่ยยังคิดว่าจีนน่ะจะเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจีนยังคงแข็งแกร่ง เขาบอกว่าพอไปแข่งที่จีนเนี่ยการตัดสินของกรรมการในครั้งนั้นน่ะดูไม่ปกติ เกาหลีใต้พบกับจีนในรอบชิง แต่สุดท้ายพวกเราก็แพ้เขาไป สองต่อสาม เซต ซึ่งในความจริงอ่ะเราก็ควรชนะเหมือนกัน แต่กรรมการเล่นตลกกับเรา เขาบอกว่าแข่งที่จีนเนี่ยยังไงจีนก็เป็นทีมเต็งแชมป์อ่ะอันดับหนึ่งนะ เออ ประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าแล้วก็มีคิมซูจีบอกอีกว่ารายการนี้จีนจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ แต่ก็มีหลายครั้งที่จู่ๆพวกเขาก็ทำพลาดกันเอง ซึ่งถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็คิดว่าเกาหลีใต้น่าจะเอาชนะเขาได้ เช่นเดียวกับ ยางฮโยจินก็บอกเหมือนกันว่าผู้เล่นของเกาหลีใต้หลายคนกำลังทำได้ดีในช่วงนี้โดยเฉพาะพักจองอาที่มักทำได้ดีซึ่งก็มั่นใจว่าจะสู้กับจีนได้สนุกคือเขามองเหมือนว่ามองจีนกับเกาหลีใต้เป็นเต็งหนึ่งเต็งสองอ่ะเออแต่เกาหลีใต้เพิ่งโดนเวียดนามมาได้ไหมเออแต่ผมมองว่า ไทยเนี่ยมีลุ้นสอดแทรกอ่ะจีนญี่ปุ่นไทยอ่ะสามทีมเนี่ยลุ้นกันมันในวอลเลย์บอลเอเชียนเกมหนเนี้ยมันอยู่ที่ว่ารอบรองรอบชิงจะใครจะเจอใครอ่ะแต่ผมเชื่อว่าจะสู้กันสนุกแน่นอนอ่ะก็รอติดตามนะครับแฟนๆลูกยางสาวไทยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราววันนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้แต่นี่บอกว่ามันก็เป็นความคิดเห็นของตัวฝั่งของกัปตันคิมของเกาหลีใต้เขาว่าเขาคิดเห็นแบบนี้นะเราก็มีความคิดเห็นของเขาได้แล้วเขาต้องเอาบ้านเขา ฟอร์มดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออก็รอดูแล้วกันนะครับแต่อย่างที่บอกว่าผลงานตอน แชมป์เอเชียของเรานี่มันก็มาดีอ่ะถึงแม้ว่าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้ชุดเต็มใช่ไหมแต่อย่างที่บอกแชมป์ก็คือแชมป์มันก็สร้างความมั่นใจก่อนที่เราจะเจอเขาเต็มๆในเอเชียนเกมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้วอลเลย์บอลสาวไทยก็บานมานี้ที่ channel ต้องซุยจัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสดูวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงแข่งขันบ่อยๆนะเพราะชอบพวกเธอลงสนามมากแบบดูแล้วสดใสแล้วก็เราก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ตลอดเลยนะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ